มันสร้างได้แน่นะครับแต่มันต้องค่อยเป็นค่อยไป นะครับเพราะเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยมันจะแตกต่างจาก เศรษฐกิจ มหภาค แต่ว่ามันเป็นเศรษฐกิจที่มาจากทรัพยากร ในชุมชนแล้วก็เรื่องของทรัพยากรมนุษย์ นะครับที่มีคนสามรุ่นอยู่ด้วยกันเนี่ยเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยมันจะมี หลักคิดเชื่อมโยงกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ถูกไหมครับแต่ มันจะมีความแตกต่างและมีความหลากหลาย ใช่ไหมฮะซึ่งซึ่งจะไปตามบริบท มันเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยจะเกิดขึ้นในท่ามกลางวิสาหกิจชุมชนการทำมาหากินเป็นวิถีชีวิต ถูกไหมครับการผลิต สินค้า นะครับการส่งออกเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้มันจะลงไปสู่ความเป็นเรื่องความมั่นคง นะครับของเศรษฐกิจชุมชนเป็นสิทธิชุมชนเป็นเรื่องสิทธิมนุษยชนการเคารพศักดิ์ศรีการลดความเหลื่อมล้ำและความเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจฐานรากมันจะเป็นคำใหญ่ มันจะเป็นคำสำคัญที่แสดงให้เห็นเลยว่าความเป็นตัวตน การเติบโตของฐานราก นะครับการไม่เอารัดเอาเปรียบ การอยู่ร่วมกันโดยการพึ่งพานะครับเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจแบบนี้มันจะมีลักษณะสอดคล้องกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมไทยมากกว่าเศรษฐกิจที่มาจากระบบทุนนิยมซึ่งจะเป็นเน้นเรื่องการแข่งขันเรื่องกำไรเรื่องผลตอบแทนแต่มันจะมีเศรษฐกิจฐานรากมันจะเป็นเศรษฐกิจที่คนอยู่ร่วม มีเครือข่าย ใช่ไหมมีวัสดุ มีเรื่องของของ การช่วยเหลือแบ่งปันหรือเรื่องต่างๆพวกนี้นะครับมันมันไม่ใช่เรื่องของการการเอารัดเอาเปรียบอะอยู่ให้ได้ในท่ามกลางที่มีผู้แพ้มากอะไรอย่างเงี้ย นะเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญและเป็นคำใหญ่ของประเทศไทยที่ ผมคิดว่า นักนโยบายนักการเมืองนักวิเคราะห์นักอะไรต่างๆพวกนี้ คุณเข้าใจมันมากน้อยแค่ไหนคุณเรียนรู้กับที่จะจะจะทำให้มันออกมาเป็น พลังของการเปลี่ยนแปลงและขับเคลื่อน นะครับถ้าคุณยังคิดแต่เรื่องเศรษฐกิจทุนนิยมเศรษฐกิจมหภาคอยู่เนี่ยมันจะกลืนกลิ่น ชุมชนนะครับมันจะทำให้เกิด ช่องว่างและความเหลื่อมล้ำหนักขึ้นทุกวันไม่งั้นเศรษฐกิจฐานรากถ้าคุณทำให้ดีมันจะแก้ไขปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำได้ดีระดับหนึ่งเลยทีเดียว มันมันเป็นการผสมผสานกันระหว่างทุนนิยมกับสังคมนิยมนะนะครับแล้วเราอยู่ตรงกลางไง เราเข้าใจบริบททั้งสองแห่งแต่เราดำเนินวิถีชีวิตเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยให้ให้ให้อยู่อย่างสมดุลได้ ผมจะบอกให้เลยว่ายากมาก นะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะมองเรื่อง จี ดี พี ถูกไหมหรือแผนพัฒนาเศรษฐกิจมองเรื่อง อี อี ซี มองเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้นะครับแต่คุณลืมเนี่ยฐานราก แต่คุณมองแต่ข้างบน นะครับเพราะงั้นการมองข้างบนแล้วลืมฐานรากเนี่ยแกป ช่องว่างและความเหลื่อมล้ำจะเกิดขึ้นตลอดเวลา นะครับแล้วถ้ายิ่งยิ่งคุณให้ความสำคัญข้างบนมากเท่าไหร่นะเคลื่อนอย่างรวดเร็วแต่ลืมคนข้างล่างเนี่ย ผมจะบอกให้เลยว่า สังคมจะไม่มีทางลดปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้ เพราะว่า มันจะทำให้เศรษฐกิจฐานล่างวิถีชีวิตคนครอบครัวมันถูกฉีก มันทำให้คนต้อง อะไรล่ะตะเกียกตะกายต้องต่อสู้ต้องแข่งขันต้องต้องทิ้งถิ่นฐานต้องทิ้งชุมชนถูกไหมครับแล้วก็ต้องมาขายแรงงาน การเป็นโมเดลเนี่ยมันเป็น เรื่องสำคัญของกสศเลยนะ เราไม่ทำทั้งประเทศนะครับ เพราะภายใต้ข้อจำกัดคืองบประมาณเราได้มาส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะงั้นเราจะสร้างโมเดลสร้างตัวอย่าง นะครับแล้วกระจายให้มันเห็นทั่วทุกภูมิภาคโมเดลพวกนี้มันก็จะมีจุดแข็ง แล้วก็มี พื้นที่ที่ทำให้เกิดการเรียนรู้ถูกไหมนะครับเพราะงั้นการทำโมเดลโมเดลอะไรต่างๆในหนึ่งร้อยสามสิบโครงการเนี่ยเราจะ ถอดองค์ความรู้และได้โมเดลในแต่ละภูมิภาคได้ เพราะฉะนั้นบทบาทสำคัญกสศเนี่ย เรามอง เรามองโครงสร้างระบบหลักของประเทศเนี่ย นะครับ เป็น ระยะเวลาที่เราจะต้อง ทำให้ ตัวโมเดลกับตัว ตัวโครงสร้างระบบเนี่ย มันจะเชื่อมกันยังไงเพราะงั้นกสศมีหน้าที่ที่สำคัญนอกจากสร้างโมเดลแล้วเนี่ย ถูกไหม โมเดลดีๆกระจายอยู่แล้วเนี่ยคุณยังจะต้องเชื่อมโยง บูรณาการเป็นถูกไหมแล้วก็จะทำไงให้เกิดการเปลี่ยนแปลง mindset วิธีการคิดของระบบราชการเปลี่ยนแปลงของคนที่จะกำหนดนโยบายว่าเฮ้ยจริงๆนโยบายที่ดีและสำคัญที่สุดเนี่ยมันต้องมาจากฐานราก มาจากฟังเสียงคนคนในชุมชนมันไม่ใช่เรื่องการ top down มันไม่ใช่เรื่องการใส่ใส่เสื้อโหลแล้วต่อไปเนี่ย นะครับมันจะต้องกระจายอำนาจถูกไหมมันจะต้องพยายามที่จะทำให้เกิดชุมชนต้นแบบ ถูกไหมเกิดชุมชนแห่งการเรียนรู้นะครับแล้วมันมีคุณภาพไงถ้าถามผมว่ากสศ จะเริ่มย่างเข้าปีที่สามแล้ว นะครับโมเดลต่างๆจะเริ่มปรากฏและเห็นแล้ว แล้วก็พอปีที่สามหลังจากหลังจากเราชี้แจงเสร็จนะเราจะค่อยๆเริ่มเชื่อมโยงบูรณาการนะครับแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนโครงสร้างระบบหลักระบบใหญ่ของประเทศเนี่ย เขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับเราทั้งหมดหรอกแต่อย่างน้อยๆเนี่ยเขาฉุกคิด เขาเห็นปัญหาและถ้าเกิดเขาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราจะพาเขาลงดูพื้นที่เลยกสศไม่เชื่อเรื่องการให้เงินนะ เราไม่เชื่อเรื่องการฟาดเงินแล้วให้เงินเนี่ยแต่เราเชื่อว่าเงินเป็นปัจจัยพื้นฐาน แต่องค์ความรู้กระบวนการเรียนรู้สำคัญยิ่งกว่าเรื่องการให้เงิน ถูกไหมครับเพราะถ้าคนได้ได้ได้รับการศึกษาได้กระบวนการเรียนรู้ได้ข้อคิดแล้วตั้งคำถามเป็นและฉุกคิดเขาจะจัดการโครงการต่างๆได้ แล้วนำมาซึ่งประโยชน์ไงแต่ถ้าคุณให้เงินเขาให้เงินเขาคุณจะเติมไม่ไม่มีทางเต็มหรอกครับ นะครับแล้วมันจะทำให้คนที่ได้รับเงินบ่อยๆเนี่ยเขาเรียกกลายเป็นคนที่รอรับเป็นพาสซีฟ เป็นคนที่ไม่รู้จักที่จะคิดได้ด้วยตัวเองยืนได้ด้วยตัวเองนะครับเมื่อนั้นนะครับชุมชนก็ล่มสลายแน่นอน